สวัสดีครับทุกท่านครับมาชมนะฮะจากตั้งแต่วันที่เราได้เริ่มมาร่วมงานกับ Fingo มาดูนะครับว่าเราได้อะไรจาก Fingo บ้างในระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ สามสิบ วันเท่านั้น เราคลิกที่แอป Fingo เลยครับ อ่าเนี้ย ระบบก็ กำลังโหลดเข้ามาที่ หน้าจอนะครับของแอป Fingo ครับเราจะเห็นนะครับว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูที่บัญชีของฉันนะครับ อ่ามาที่ username ชื่อว่า Big Money นะครับ Big Money คือ username ของเราเองนะครับ มาดูนะครับว่าเรามียอดเงินนะครับ คำว่าคะแนนนะฮะเห็นไหมสี่หมื่นหกพันเก้าสิบ ห้า บาท อันนี้คือรายได้รวมทั้งหมดนะครับในระยะเวลาแค่ประมาณ สามสิบ วันเอามาดูนะครับรายได้วันนี้นะครับก็คือ หกร้อยสามสิบเก้า บาท อันนี้คือรายได้ตัวนี้นะครับวันนี้นะครับยังไม่เสร็จยังไม่จบนะครับเพราะว่าเขาจะประมวลนะครับรายได้เนี้ยทั้งวันเลยจนถึงเวลาห้าทุ่มของของวันนี้นะครับ เอามาดูยอดยอดเงินนะครับยอดเงินตัวนี้คือยอดเงินที่เรายัง เอ่อ ไม่ได้ถอนนะฮะยังไม่ได้ถอนออกไปนะครับซึ่ง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดหก เนี่ย เป็นยอดที่รวมของ หกร้อยสามสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นยอดแบบนี้รวมไปอยู่ในนี้อยู่แล้ว ซึ่งในเวลานี้เราสามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ สองพันสี่ร้อย นะฮะ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหก นะครับทีนี้เราจะเห็นนะครับ ยอดเงินอีกยอดหนึ่งก็คือ เจ็ดศูนย์สามจุดศูนย์หก อันนี้เป็นเงินค่าเรียกว่า เงินค่าค่าสอนแล้วกันค่าเทรนนิ่งนะครับเงินนี้จะไปมวลผลให้ตอนเวลาตีสองนะของคืนนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับมาดูบันทึกรายการนะฮะด้านขวามือบนนะครับเราเลือกมาดูนะครับ วันนี้นะครับเราจะเห็น นะครับเวลา เก้านาฬิกามี เจ็ดสิบห้านะครับ แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีมี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มี เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะผมเลื่อนลงไปนะครับไปเรื่อยๆจะเห็น ห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือรายได้ที่เกิดทุกเม็ดที่เกิดขึ้นจากการร่วมงานกับ Fingo เวลาเกิดมีรายได้นะฮะมันจะโชว์นะตรงนี้ให้เราเห็นนะครับเก็บบันทึกข้อมูลไว้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของเอ่อการบันทึกการถอนที่เราทำ Fingo มาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับก็จะเห็นนะครับว่ารายได้ที่เราถอนมาแล้วเอาเท่าไหร่เราคลิกตรงคำว่าบันทึกการถอนนะครับบันทึกถอน ตอนนี้ระบบกำลังนะครับเรียกว่าประมวลผลนะครับเซตออกมาจะให้เราเห็นนะครับรายการที่เราถอนมานะครับ สักนิดหนึ่งนะครับรอสักครู่โอเคเรียบร้อยแล้วนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาโชว์แล้วครับมีนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับครั้งแรกถอน หนึ่งพัน ถอนหกร้อยอ่ะต่อมาก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะมีถอน หนึ่งหมื่นสามพัน หกร้อย แล้วก็มี เจ็ดพันสี่ร้อย ซึ่งรายได้ของ Fingo เป็นรายได้ที่ไม่แน่ไม่นอนนะแต่น่าจะเป็นรายได้ที่มีการโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะฮะแบบทวีคูณนะครับซึ่งนะฮะวันสองวันนี้ก็จะมีเงินนะฮะที่เราถอนได้อีกนะครับน่าจะหลายหลายพันหรือหลักหมื่นนะครับซึ่งที่เห็นมาเมื่อสักครู่ก็คือโชว์ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องขององค์กรนะครับเรามาดูที่ทีมของฉันเพื่อนๆจะเห็นคำว่าทีมของฉันก็มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันสิบสาม คนนะครับ อ่านะครับมาดูนะฮะจิ้มดูเลยนะครับก็คือ หนึ่งพันสิบสาม คนจะเห็นนะ สมาชิกที่เป็น shopper หรือผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ขององค์กรเรานะครับก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง user นะครับแล้วก็มีสมาชิกที่เป็น พี เอส นะครับที่อัปเกรดแล้วซื้อสินค้า หนึ่งห้าเก้าเก้า แล้วนะครับ สองร้อยหกสิบหก ท่านนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งที่เป็น เอ เอ็ม นะครับก็คือ ห้า ท่านมาดู เอ เอ็ม นิดหนึ่งนะครับก็ ไปแนะนำหนึ่งคนหลายคนอยู่แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณมาดามบีเนี่ยได้ขึ้นตำแหน่ง เอ เอ็ม ก่อนนะครับหลังจากนั้นองค์กรของมาดามบีก็นะครับมี เอ เอ็ม ใต้องค์กรเขาขึ้นอีกนะครับทั้งหมดนะฮะ สี่ เอ เอ็ม อย่างที่เห็นนี้นะครับ โอเคนะฮะทีนี้เรามาดูนะครับเเรื่องของเมนูอื่นของ Fingo บ้างนะครับมาดูหน้าหลักนะเพื่อนๆครับมาดูหน้าหลักก็คือหน้าแรกนะครับเราก็จะเห็นตัวสินค้าหลากหลายเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับสินค้ามีหลากหลายมากอันนี้นะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของการแชร์นะครับเรามาที่นะครับบัญชีของฉันปุ๊บเราก็มาจิ้มนะแชร์เรากดแชร์เราสามารถที่จะแชร์นะครับ Facebook ก็ได้ ไลน์ ก็ได้นะครับ Instagram ก็ได้เดี๋ยวผมแชร์ไปที่ Facebook นะครับ คลิก Facebook เลยครับแล้วก็เราจะเห็นเมนูนะครับขึ้นออกมานะฮะเด้งไปที่ Facebook ของเราเราก็โพสต์เลยครับ อ่านะครับโพสต์ไปแล้วนะครับหรือเราจะแชร์ไปที่ ไลน์ ก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะแชร์ไปบนไทม์ไลน์เลยนะครับ อ่านะครับก็แชร์ไปบนไทม์ไลน์แล้วเราก็คลิกไปที่หน้าตาของนะฮะแอป Fingo ต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับการจะอ่าเขาเรียกว่าเราจะ แชร์ทุกครั้งนะฮะเราจะสังเกตเห็นนะครับเขาเรียกว่าโค้ดของฉันคือ ดับเบิลยู อาร์ สาม ดับเบิลยู บี เอ อันนี้แต่ละคนจะมีโค้ดของตัวเองนะครับของใครของมันนะฮะและก็มีลิงก์ของใครของตัวเองด้วยนะครับลิงก์หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไปที่นะครับลิงก์แป๊บหนึ่งผมแชร์ไปฮะสมมุติว่าเราแชร์ไปนะลิงก์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่นะครับคือลิงก์นะฮะ โอเค เราไปที่ Fingo ต่อนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของข้อมูลอื่นๆบ้างนะครับ เรามาดูที่นะ เอ่อ preferred นะฮะตรงข้างล่างนะครับ ตรงกลางเราจิ้มดูได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะไปดูข้อมูลอื่นๆ เช่นเพิ่มเติมนะครับ คลิกเข้าไปดูได้รายการต่างๆ เพราะนั้นเพื่อนๆครับวันนี้นะครับทำ Fingo นะฮะด้วยระยะเวลาเพียงนะครับ เพียงไม่เกิน หนึ่ง เดือนเนี่ยเกิดรายได้ที่เห็นก็คือ สี่หมื่นหกพันเก้าสิบห้า บาทแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราถอยกลับไปนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ถามว่าวันนี้เพื่อนๆครับทำ Fingo นะครับใช้เงินซื้อสินค้า หนึ่ง ครั้งครั้งเดียว หนึ่งห้าเก้าเก้า นะซื้อสินค้าก็ได้สินค้านะครับ ของที่เราจะเลือกก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวเขาเรียกว่าเนี่ยเราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีตัวไหนบ้างเราเลือกดูนะฮะสินค้าที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะฮะหรือสินค้าอื่นๆ เราก็สามารถที่จะเลือกอัปเกรดได้นะครับ ตามภาพต่อไปนี้นะฮะเนี่ยคือสินค้าสำหรับอัปเกรด แต่วันนี้เพื่อนๆครับ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชีวิต แนะนำบอกต่อเกิดรายได้ แชร์ลิงก์เข้าไปมีผู้สนใจเข้ามาซื้อผ่านลิงก์เราเราได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีค่าแนะนำนะครับสำหรับการทำการตลาดนะฮะเราเป็นคนกลางนะครับบอกต่อทำหน้าที่ให้คนอื่นได้ซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเราเราได้รับค่านะครับแนะนำนะครับ โดยใครทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ลงทุนครั้งเดียวจบแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำเอานะครับ แค่นี้ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้นะครับ แล้วติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ